ราศีพิจิกกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่พลังงานชีวิต เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในด้านงาน ความสัมพันธ์ และแผนชีวิตโดยรวม ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนปีใหม่ จะเป็นช่วงที่คุณเริ่มกลับมาจัดระบบความคิดได้เป็นระเบียบมากขึ้น มีความเด็ดเดี่ยวในการเลือกเส้นทาง และรู้ว่าควรให้ความสำคัญกับสิ่งใดเป็นลำดับแรก ความหนักใจที่เคยกดทับในหลายเดือนก่อนจะเริ่มเบาบางลง เพราะคุณเริ่มเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ ด้วยมุมมองที่นิ่งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในพลังงานของราศีพิจิกตอนนี้ คือความพร้อมที่จะปรับปรุงการใช้ชีวิต ให้มีประสิทธิภาพขึ้น คุณจะมีแรงผลักดันในการจัดงานค้าง การตัดสินใจที่เคยเลื่อนออกไป และการวางตัวกับคนรอบข้างอย่างชัดเจนขึ้น ความตั้งใจที่ชัดเจนนี้ทำให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น ตรงจุดขึ้น และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป ในช่วงปลายปีนี้ ราศีพิจิกจะเริ่มดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานและพัฒนาตนเอง พลังงานโดยรวมสนับสนุนให้คุณขยับจากจุดเดิม ไปสู่พื้นที่ที่มั่นคงกว่าเดิม ความชัดเจนในเป้าหมายจะทำให้คุณมองเส้นทางปีหน้าได้ครบทุกด้าน ทั้งเรื่องการเติบโต รายได้ และแนวทางการสร้างความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคุณมากขึ้น ตอนแรกนี้เป็นการปูพื้นฐานให้เห็นภาพรวมว่า ราศีพิจิกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเวลาที่มองเห็นทิศทางชีวิตได้ชัดขึ้น และพร้อมปรับตัวเพื่อความก้าวหน้าในปีใหม่อย่างมั่นใจ หากพร้อมแล้วเราจะเดินต่อไปในตอนถัดไป เพื่อเจาะลึกพลังงานด้านการงานของคุณก่อนปีใหม่ ในรายละเอียดที่ชัดเจนกว่าเดิม
สำหรับชาวราศีพิจิก ช่วงก่อนเข้าสู่ปีใหม่ เป็นช่วงเวลาที่พลังงานภายในของคุณชัดเจนขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงด้านความคิด และทัศนคติที่ต่างจากช่วงต้นปีหลายอย่าง ความนิ่งและความชัดเจน เริ่มขยับเข้ามาแทนที่ความลังเล คุณเริ่มมองเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ควรเดินต่อ และอะไรคือสิ่งที่ควรปล่อยวาง เพื่อให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าได้โดยไม่เปลืองพลังงานอีกต่อไป การทบทวนตัวเองเกิดขึ้นบ่อยขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ และคุณจะเริ่มแยกได้อย่างชัดเจนว่า สิ่งไหนจำเป็นต่อชีวิต สิ่งไหนเป็นเพียงภาระที่ไม่ควรถือไว้ต่อ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตจนรู้สึกกดดัน แต่เป็นการค่อยๆ ปรับตัวจากภายในทำให้คุณรู้สึกมั่นคงขึ้น และพร้อมรับสิ่งใหม่มากขึ้น ในช่วงเวลานี้ คุณจะสังเกตว่า คุณไม่ต้องการความซับซ้อนมากเท่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิต คุณให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายที่มีประสิทธิภาพ มากกว่าสิ่งที่ดูดี แต่สร้างความยุ่งยาก การจัดการภาระงานที่เคยยืดเยื้อ จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น คุณมีแนวโน้มที่จะกลับมาโฟกัสกับสิ่งสำคัญในปัจจุบัน และเริ่มเคลียร์งาน หรือสถานการณ์ที่ค้างคาอย่างตั้งใจ การตัดสินใจหลายอย่างที่เคยลังเล จะเริ่มมีคำตอบเพราะคุณมองภาพรวมได้ชัดขึ้น และไม่เอาอารมณ์เป็นตัวนำเหมือนที่ผ่านมา การจัดลำดับสิ่งที่ต้องทำก่อนหลัง กลายเป็นเรื่องที่คุณทำได้ดีขึ้น และนั่นคือจุดที่ทำให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตได้มากกว่าเดิม
ด้านความสัมพันธ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน คุณจะให้ความสำคัญกับความตรงไปตรงมา ความสบายใจ และความสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รัก ครอบครัว หรือคนรอบตัว คุณต้องการการสื่อสารที่ชัดเจนมากขึ้น และไม่อยากเสียเวลาไปกับสถานการณ์ที่ไม่มีความคืบหน้า ความรู้สึกบางอย่างที่เคยสะสมหรือกังวล อาจเริ่มเบาลง เพราะคุณเห็นความจริงชัดขึ้น และกล้าตัดสินใจมากขึ้น คนมีคู่จะได้พูดคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้น ส่วนคนโสดจะเข้าใจว่าตัวเองต้องการแบบไหนและไม่ต้องการแบบไหน ซึ่งทำให้คุณเลือกความสัมพันธ์ได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณจะเริ่มมองเห็นคำตอบของมันเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุการณ์พิเศษใด ๆ ผลลัพธ์จะออกมาในแบบที่คุณรู้สึกโล่งใจมากกว่ากังวล พลังงานในช่วงนี้ของชาวราศีพิจิก จึงเป็นเหมือนการเตรียมพื้นที่ภายใน เพื่อให้พร้อมรับปีใหม่ด้วยความตั้งใจและความมั่นคง คุณไม่ได้รีบร้อน แต่คุณกำลังค่อยๆ วางรากฐานของชีวิต ด้วยความเข้าใจที่มั่นยำขึ้น และนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ด้วยพลังที่มั่นคง และมุมมองที่ชัดเจนกว่าที่เคย
งานที่เคยชะลอหรือค้างอยู่จะเริ่มขยับทีละอย่าง คุณมีโอกาสปิดงานสำคัญที่ค้างคา และเริ่มมองเห็นทิศทางงานปีหน้าที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ช่วงนี้คุณจะทำงานด้วยความเป็นระบบมากขึ้นกว่าที่เคย คุณไม่ทำงานเฉพาะหน้า หรือแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนเหมือนก่อน แต่เริ่มคิดเป็นภาพรวม และวางโครงสร้างงานให้ชัดเจนขึ้นทำให้คุณจัดการกับเรื่องที่ยากและยืดเยื้อได้ดีขึ้น การสื่อสารเรื่องงานก็ตรงขึ้นและเรียบง่ายขึ้น คุณจะให้ความสำคัญกับข้อมูลที่จำเป็นจริง ๆ และตัดสิ่งที่ทำให้เสียเวลาออกไป สิ่งนี้ช่วยให้ขั้นตอนการทำงานของคุณมีประสิทธิภาพ และลดความเหนื่อยล้าลงอย่างเห็นได้ชัด ในด้านงานยังมีสัญญาณว่าคุณกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปรับบทบาท การได้รับความรับผิดชอบเพิ่ม หรือการพิจารณาโอกาสใหม่ที่เข้ามา คุณไม่ได้รีบร้อนตัดสินใจ แต่คุณกำลังประเมินอย่างรอบคอบ และวางแผนอย่างเป็นระบบ สิ่งที่โดดเด่นในช่วงนี้คือความชัดเจนในเป้าหมายของคุณเอง คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรจากงาน และอะไรที่ไม่สอดคล้องกับจังหวะชีวิตของคุณอีกต่อไป ความชัดเจนนี้ช่วยให้คุณเลือกเส้นทางของตัวเองได้ถูกต้องขึ้น โดยไม่ต้องลังเลกับเรื่องที่เคยคาใจ
ด้านการเงินของราศีพิจิก ช่วงก่อนปีใหม่มีเสถียรมากขึ้น แม้จะมีรายจ่ายบางอย่างเกิดพร้อมกัน แต่คุณสามารถควบคุมได้ และไม่กระทบความมั่นคงโดยรวม คุณเริ่มจัดการการเงินด้วยความรอบคอบและมีวินัยมากขึ้น คุณให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางการเงิน และเริ่มคิดถึงการวางแผนระยะยาว มากกว่าการใช้จ่ายแบบตอบสนองตามอารมณ์
คุณจะจัดการเงินได้ดีขึ้น เพราะคุณรู้ลำดับความจำเป็นของค่าใช้จ่าย และรู้ว่าควรเก็บอะไรไว้ก่อน คุณไม่ทำอะไรเกินตัว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ช่วงนี้การเงินของคุณ เป็นไปอย่างนิ่งและควบคุมได้ พลังงานด้านการเงินยังบ่งบอกว่าคุณจะมองเห็นภาพรวมชัดขึ้น เกี่ยวกับเงินที่จะต้องใช้ในช่วงต้นปีหน้าทำให้คุณเริ่มเตรียมตัวล่วงหน้าได้แบบไม่กดดัน คุณอาจได้รับข้อมูลใหม่บางอย่าง ที่ทำให้คุณตัดสินใจด้านการเงินได้ดีขึ้น เช่น การวางแผนลงทุนเล็กๆ การปรับงบประมาณ หรือการตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ไม่จำเป็น การจัดการเหล่านี้ช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงขึ้น และทำให้คุณพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงด้านงานที่อาจเกิดขึ้นในปีใหม่ โดยรวมแล้ว งานและการเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงก่อนปีใหม่กำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ชัดเจนขึ้น คุณเริ่มควบคุมเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น และมองเห็นความเป็นไปได้หลายอย่าง ที่เคยไม่ชัดในช่วงที่ผ่านมา เมื่อระบบงานเริ่มเข้าที่ และการเงินเริ่มนิ่ง คุณจะมีพื้นที่ให้ตัวเองวางแผนสำหรับโอกาสใหม่ ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น และนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการเตรียมตัวเพื่อก้าวเข้าสู่ปีหน้า ด้วยความพร้อมทั้งภายในและภายนอก
ช่วงก่อนปีใหม่เป็นเวลาที่ชาวราศีพิจิกมักเปิดใจมากขึ้นต่อความสัมพันธ์ ทั้งในแง่การสื่อสาร ความเข้าใจ และการมองเห็นความจริงในตัวเองและคนรอบข้างอย่างชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มรู้ว่าความสัมพันธ์แบบไหนทำให้คุณรู้สึกมั่นคง และแบบไหนที่ทำให้คุณเสียพลังโดยไม่จำเป็น ความชัดเจนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์ใหญ่โต แต่เกิดจากการสังเกตและการเรียนรู้ที่สั่งสมมาทั้งปี จนคุณเริ่มจัดลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์ อย่างไม่ต้องลังเลเหมือนที่ผ่านมา สำหรับคนที่มีคู่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณและคู่ของคุณเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น การคุยกันตรงประเด็นและไม่ยืดเรื่อง กลายเป็นสิ่งที่ทำให้หลายปัญหาคลี่คลายเร็วขึ้น ความเข้าใจผิดที่เคยค้างอยู่ จะได้รับการพูดคุยด้วยบรรยากาศที่นิ่งกว่าเดิม คุณจะกลับมาโฟกัสที่สิ่งสำคัญของความสัมพันธ์ แทนการสนใจรายละเอียดเล็กน้อย ที่ทำให้เกิดความตึงเครียด ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเข้าสู่จังหวะที่มั่นคงขึ้น และคุณจะรู้สึกเหมือนสามารถวางใจได้มากกว่าที่เคย สำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นว่า คุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหน คุณไม่ได้มองหาความตื่นเต้นชั่วคราว แต่ต้องการความสัมพันธ์ที่มีความสอดคล้องกับเส้นทางชีวิตของคุณ คุณจะเลือกคนแบบระมัดระวังและชัดเจนขึ้น ไม่รีบ ไม่เร่ง แต่เปิดโอกาสให้คนที่เข้ามาด้วยความจริงใจ ความรู้สึกบางอย่างที่เคยทำให้ลังเล อาจเริ่มหายไปเพราะคุณเห็นว่ามันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการในระยะยาว
ในกรณีของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัด ไม่ว่าจะเป็นคนคุย ความสัมพันธ์ที่ติดค้าง หรือการสื่อสารที่ยังไม่ลงตัว คุณจะเริ่มมองเห็นคำตอบด้วยตัวเองโดยไม่ต้องขอให้ใครมาบอก คุณเริ่มเข้าใจตั้งแต่ระดับพฤติกรรม ไปจนถึงระดับเจตนา ทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าควรเดินต่อหรือควรหยุด ความนิ่งและความเป็นเหตุผลในช่วงนี้ทำให้คุณไม่ดึงเรื่องยืดเยื้อ และไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่ชัดเจนเข้ามารบกวนพื้นที่ในใจเหมือนที่ผ่านมา ความสัมพันธ์หลายอย่างจะถูกจัดตำแหน่งใหม่ ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงและความต้องการของคุณ พลังงานทั้งหมดนี้ส่งผลให้ช่วงก่อนปีใหม่ของชาวราศีพิจิก เป็นช่วงเวลาที่คุณวางความสัมพันธ์ในรูปแบบที่มั่นคงขึ้น คุณให้ความสำคัญกับความเรียบง่าย ความจริงใจและความสม่ำเสมอ มากกว่าสิ่งที่ดูดีเพียงภายนอก เมื่อความสัมพันธ์ถูกจัดวางอย่างเหมาะสม คุณจะรู้สึกว่าพื้นที่ในใจของคุณปลอดโปร่งขึ้น พร้อมสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แข็งแรง และมีคุณภาพมากกว่าที่เคย
ช่วงก่อนปีใหม่เป็นช่วงที่สภาวะอารมณ์ของชาวราศีพิจิก เริ่มมีความนิ่งและเสถียรมากขึ้น แม้ว่าตลอดปีที่ผ่านมาคุณอาจเผชิญความกดดันหลายรูปแบบ ทั้งในเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และความคาดหวังที่ตั้งไว้กับตัวเอง แต่ในช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าหลายเรื่องเบาลง เพราะคุณไม่มองทุกอย่างด้วยอารมณ์เข้มข้นเหมือนเดิม คุณเริ่มมองสถานการณ์อย่างเป็นกลางมากขึ้น มองตามข้อเท็จจริง และมองจากภาพรวมแทนการยึดติดกับรายละเอียดเล็กน้อยที่เคยทำให้เครียด การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณรู้สึกคล่องตัวขึ้น ทั้งในทางคิดและความรู้สึก ทำให้คุณไม่ถูกดึงไปกับเหตุการณ์รอบตัวง่ายๆ เหมือนที่ผ่านมา พลังงานช่วงนี้ยังทำให้คุณเริ่มรู้จักจัดการความรู้สึกของตัวเองดีขึ้น คุณไม่พยายามเก็บทุกอย่างเอาไว้คนเดียวเหมือนที่เคยทำในช่วงก่อนหน้า แต่คุณเลือกที่จะปล่อยบางเรื่องลง และไม่พยายามแบกรับสิ่งที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของตัวเอง คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการนิ่งไม่ได้หมายถึงการกดทับความรู้สึก แต่เป็นการมองเห็น และรับมือกับมันอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ปล่อยให้มันกำหนดทิศทางชีวิตของคุณ การจัดการอารมณ์ของคุณจึงมีความมั่นคงกว่าเดิม และนี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในช่วงนี้ ในภาพรวมทางจิตใจ คุณจะรู้สึกเหมือนมีพื้นที่ว่างภายในมากขึ้น คุณเริ่มปล่อยความกังวลที่ไม่จำเป็น และให้ความสำคัญกับสิ่งที่ควบคุมได้จริง ความคิดที่เคยวนซ้ำอาจเริ่มชัดเจนขึ้นว่า ควรคิดต่อหรือควรหยุด คุณจะเริ่มสังเกตตัวเองมากขึ้นในแบบที่ไม่กดดันทำให้เข้าใจตัวเองลึกขึ้น และสามารถจัดการกับความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้ดีขึ้น นอกจากนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเร่งรีบตัดสินใจอะไร เพราะทุกอย่างเริ่มเข้าที่ตามลำดับของมันเอง
ความมั่นคงทางจิตใจในช่วงนี้ยังช่วยให้คุณมองเห็นความต้องการแท้จริงของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คุณจะเริ่มจัดเรียงสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตในปีหน้าอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายด้านงาน ความสัมพันธ์ หรือการดูแลตัวเอง สิ่งที่คุณเริ่มยอมรับมากขึ้น คือความจริงบางอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณอาจไม่อยากเผชิญ คุณไม่ได้ต่อต้านความจริงอีกต่อไป แต่เลือกที่จะปรับตัวให้เหมาะกับมัน สิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกเบาขึ้น ชัดขึ้น และพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่มากกว่าที่เคย ช่วงก่อนปีใหม่นี้จึงเป็นช่วงเวลาที่จิตใจของชาวราศีพิจิก ค่อยๆเดินเข้าสู่ความนิ่งที่มีพลัง ความคิดและอารมณ์ เริ่มเข้ารูปเข้ารอย คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร คุณรู้ว่าอะไรควรเก็บไว้ และอะไรควรปล่อยไป และเมื่อจิตใจเริ่มมั่นคง คุณก็จะมีพลังมากพอที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่อย่างตั้งใจและสบายใจ
ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนปีใหม่ เป็นช่วงที่พลังงานของชาวราศีพิจิก เปิดรับโอกาสใหม่ได้ง่ายขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ ขยับตัวเข้ามา ไม่ใช่ในรูปแบบของเหตุการณ์ใหญ่ที่ฉับพลัน แต่เป็นโอกาสที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นผ่านคนบางคน สถานการณ์บางอย่าง หรือข้อมูลใหม่ที่คุณได้รับ ทำให้คุณเริ่มเห็นเส้นทางที่มีความเป็นไปได้มากขึ้น ช่วงนี้คุณจะสังเกตว่าเรื่องที่เคยปิด หรือไม่มีความคืบหน้าเริ่มเปิดทาง และบางเรื่องที่เคยรู้สึกติดขัด ก็เริ่มขยับออกจากจุดเดิม โอกาสด้านงานเริ่มเด่นขึ้นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับหน้าที่ใหม่ การได้รับความไว้วางใจเพิ่มขึ้น หรือการถูกชวนให้เข้าร่วมงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณสนใจมาเก่าก่อน คุณมีแนวโน้มได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือได้รับคำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์ ซึ่งทำให้คุณมองเห็นภาพรวมของเส้นทางการเติบโตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โอกาสเหล่านี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพื้นฐานการทำงานที่คุณสร้างมาตลอดปี และการจัดระบบตัวเองที่ดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมาทำให้คุณพร้อมรับสิ่งใหม่ โดยไม่รู้สึกหนักเกินไป ด้านความสัมพันธ์เองก็มีพลังงานของโอกาสใหม่เกิดขึ้นเช่นกัน แต่ไม่ได้หมายถึงการเริ่มต้นสัมพันธ์รักเพียงอย่างเดียว บางคนมีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ กับคนที่ช่วยสนับสนุนเส้นทางชีวิต เช่น เพื่อนร่วมงานใหม่ คนที่เข้ามาให้คำปรึกษา หรือคนที่ทำให้คุณมองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตในแบบที่ต่างออกไป นี่คือช่วงที่คุณสามารถสร้างเครือข่ายที่มีความหมาย และช่วยให้เกิดโอกาสทางงาน และการเติบโตส่วนตัวในระยะยาว
ในด้านการเงิน คุณจะเริ่มมองเห็นช่องทางหรือไอเดียใหม่ๆ ที่สามารถต่อยอดได้ แม้จะยังไม่ใช่ช่วงตัดสินใจใหญ่ แต่เป็นช่วงที่คุณเก็บข้อมูล และเริ่มเห็นแนวทางว่า คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง คุณจะรู้สึกว่าภาพรวมการเงินของคุณมีเสถียรมากขึ้น ทำให้กล้าคิดถึงโอกาสด้านรายได้เสริม หรือการวางแผนการเงินที่รอบคอบขึ้น
ปัจจัยที่ทำให้คุณเห็นโอกาสได้ง่ายขึ้นในช่วงนี้ คือความนิ่งของสภาวะอารมณ์ที่คุณสร้างในช่วงก่อนหน้าทำให้คุณคิดอย่างเป็นระบบ และกล้าพิจารณาในสิ่งที่ไม่เคยกล้าลองมาก่อน โอกาสสำคัญอีกอย่างที่เด่นชัดในช่วงนี้ คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่จากภายใน ไม่ว่าจะเป็นการปรับมุมมอง การเปลี่ยนแปลงวิธีคิด หรือการตัดสินใจเดินออกจากสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับชีวิตของคุณอีกต่อไป คุณอาจเริ่มทำบางสิ่งที่ตั้งใจมานาน แต่ยังไม่ได้ลงมือ เช่น การปรับตัวเอง การวางแผนชีวิต หรือแม้แต่การเริ่มต้นนิสัยใหม่ ที่ช่วยให้ชีวิตมีระเบียบและประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นโอกาสที่ไม่ได้มาจากภายนอก แต่เกิดจากการเติบโตภายในที่ค่อยๆ ชัดขึ้นทีละนิด ราศีพิจิกกำลังก้าวผ่านช่วงเวลาที่จิตใจเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา คุณอาจเริ่มสังเกตได้ว่าความรู้สึกลังเลลดลง และมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผลมากกว่าอารมณ์ สิ่งที่น่าสนใจคือ คุณจะเริ่มเข้าใจแรงขับเคลื่อนภายในของตัวเองได้ชัดขึ้น ทั้งในเรื่องเป้าหมาย การงาน ความสัมพันธ์ และแนวทางการใช้ชีวิต ช่วงปลายปีนี้คุณจะรู้สึกว่าต้องการควบคุมเส้นทางของตนเองมากขึ้น ไม่ยอมปล่อยให้สิ่งรอบตัวมากำหนดทิศทางเหมือนที่ผ่านมา ด้านสภาพจิตใจ ความเหนื่อยสะสมจากหลายเดือนก่อน เริ่มค่อยๆคคลายตัว คุณมีแนวโน้มที่จะกลับมาโฟกัสกับความต้องการแท้จริงของตนเอง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทบทวนสิ่งที่ต้องการรักษาไว้ และสิ่งที่ต้องปล่อยออกจากชีวิต การจัดระเบียบจิตใจจะช่วยที่คุณไม่กลับไปเผชิญความสับสนแบบเดิมอีก และยังทำให้การเตรียมตัวก่อนปีใหม่ มีความพร้อมทั้งภายนอกและภายใน
ช่วงนี้ราศีพิจิกจะได้รับผลดีจากความสามารถในการมองภาพรวมของชีวิตได้ชัดขึ้น คุณจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงของเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้คุณเข้าใจบทเรียนสำคัญของปีนี้ นั่นทำให้คุณแข็งแรงขึ้น มั่นใจมากขึ้น และพร้อมจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ด้วยจิตใจที่นิ่งกว่าเดิม หลายคนอาจพบว่าตัวเองต้องการเวลาเงียบหรือพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น เพื่อคิด วิเคราะห์ และวางแผน ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดี เพราะมันช่วยให้คุณเข้าสู่ปีหน้า อย่างมีทิศทางและความมั่นคงทางอารมณ์มากกว่าที่เคย ในภาพรวม พลังงานด้านจิตใจของราศีพิจิกช่วงโค้งสุดท้ายก่อนปีใหม่ จะค่อยๆ กลับคืนสู่จุดที่สมดุล คุณจะตอบสนองต่อความท้าทายได้ดีขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และเริ่มวางขอบเขตกับสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างเด็ดขาด ความมั่นคงภายในที่ชัดเจนนี้จะเป็นฐานสำคัญสำหรับการเติบโตในปีหน้า และทำให้คุณพร้อมรับโอกาสใหม่ด้วยความเชื่อมั่นเต็มที่
พลังงานของราศีพิจิกในช่วงปลายปี เหมาะกับการปรับสมดุลชีวิตด้วยการจัดการสิ่งรอบตัวให้เป็นระเบียบมากขึ้น การเคลียร์งานค้างค้าง เอกสารไม่จำเป็น หรือสิ่งที่คุณไม่ต้องการใช้แล้ว จะช่วยให้คุณรับพลังงานใหม่ได้ดีขึ้น และช่วยลดความลังเลที่เคยสะสมมานาน เมื่อพื้นที่รอบตัวเบาขึ้น ความคิดและความตั้งใจจะชัดเจนขึ้นตามไปด้วย การเสริมดวงที่สำคัญสำหรับราศีพิจิก คือการจัดการเวลาและจัดลำดับงาน คุณมีพลังการโฟกัสที่เข้มแข็ง แต่บางครั้งใช้กับหลายเรื่องเกินไป การกำหนดเป้าหมายที่ต้องการทำให้เสร็จภายในระยะสั้น จะช่วยให้คุณสร้างความสำเร็จได้เร็วกว่าเดิม รวมถึงช่วยให้คุณมีพลังงานพร้อมรับโอกาสใหม่ที่กำลังเข้ามา ความสัมพันธ์ของราศีพิจิกจะดีขึ้น เมื่อคุณวางขอบเขตให้ชัดเจน การสื่อสารตรงไปตรงมา และไม่ปล่อยสิ่งที่ค้างใจสะสมเป็นเวลานาน จะช่วยลดความตึงเครียด และทำให้ความสัมพันธ์ทุกแบบเป็นไปในทิศทางที่มั่นคงกว่าเดิม การดูแลอารมณ์ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะราศีพิจิกมักเก็บทุกอย่างไว้ลึกเกินไป หากคุณเปิดพื้นที่ให้ตัวเองพัก ปรับความคิด และให้เวลากับสิ่งที่ช่วยฟื้นพลังใจ จะทำให้ทุกอย่างไหลลื่นกว่าเดิม
การเงินของราศีพิจิกจะดีขึ้นเมื่อคุณวางแผนใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล การจดบันทึกรายรับรายจ่ายในช่วงเดือนนี้ ช่วยให้คุณมองเห็นจุดรั่วไหลชัดเจน ความมั่นคงทางการเงินจะเกิดขึ้น เมื่อคุณเลือกลงทุนในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต ไม่ใช่ตามกระแส การเน้นความมั่นคงระยะยาว จะช่วยให้คุณเข้าสู่ปีใหม่ด้วยฐานที่แน่นขึ้น ด้านสุขภาพและจิตใจ ราศีพิจิกควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนที่มีคุณภาพ การลดงานซ้อนทับ และเลือกทำทีละอย่าง จะช่วยลดความตึงเครียด และทำให้คุณกลับมามีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้ต่อเนื่อง ช่วงนี้เหมาะกับการเริ่มต้นกิจกรรมที่ช่วยให้สมาธินิ่ง เช่น การเดิน หรือการทำงานที่ต้องใช้ความตั้งใจแบบต่อเนื่อง
ขอบคุณที่ติดตามฟังจนจบ หากเนื้อหานี้ช่วยให้คุณมองเส้นทางชีวิตชัดขึ้น หรือช่วยให้คุณปรับพลังงานในช่วงปลายปีได้ดีขึ้น ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ที่ออกสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเนื้อหาด้านจิตวิทยาดวง การปรับพลังงานชีวิต และแนวทางวางแผนที่นำไปใช้ได้จริงทุกวัน พบกันในตอนถัดไป ขอให้ทุกคนก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาต่อไป ด้วยความมั่นคง และชัดเจนในแบบของตัวเอง